สองวันติดเลย อดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ บอกเลย บอกพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะ อ้วนอดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนแล้วค่ะ อดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วค่ะ อาการนี้ค่ะ ดูทีม ดูทีมพร้อม <laughs> ตวงตวง ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ดู มาค่ะ ต๊อกต๊อกต๊อก ต๊อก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  ดูสิ เด็กอ้วง อ้วนเอ้ย สลบยาวแล้วอ้วนเอ้ย เดี๋ยววันนี้กลับมาพ่อจ๋าแล้ว หืม อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย ขอบคุณสำหรับดาวคุณโชวางนะคะ ขอบคุณมากเลย เราตรง เราตรงแล้วเลี้ยวซ้ายไฟแดงได้ไหมคะ
อ๋อได้
แล้วเข้าเข้าอีกทางหนึ่งของ ของศรีราชอะค่ะ
ข้างๆนะข้างหลังหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ หนูจะเข้าอีกทางหนึ่งแล้วมันเดินลงง่ายกว่าค่ะ
ได้นะ ได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ ขอกำลังใจให้อ้วงต้งหน่อยค่ะ อดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ งดน้ำงดอาหารมาแล้วค่ะ เอ๋ย เอ๋ย หืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามือจับอะไรคะ เอามือจับอะไรคะ เอามือจับอะไรคะ หืม มือจับอะไรคะ ไง ขอบคุณสำหรับดาวมากนะคะ หืมหืมดูมือ คนเก่งมีแต่คนบอกให้สู้ๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เมตตาหนูนะคะ ต้องมีทีม adventure คนหนึ่งต้อง ถือ suction ถือนม ถืออุปกรณ์น้องต่างๆ มาคนเดียวไม่พอต้องมา มาทีต้องสี่ห้าคน กึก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  ชูชู อ้วน เนอะ นี่ดูขากระดิกกระดิกเอ้ยนั่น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 โอ๊ยหลับไม่ใช่หรอหลับหลับให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูหลับเถอะ รู้จริงๆว่ามาที่ไหนเนี่ยหืม หืม น้องหลับอยู่ค่ะ จ้ะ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  หลับอยู่ลูกโอ้ไม่เป็นไร หลับอยู่ค่ะ ถักเปียเนี่ย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พ่อจ๋าทางนี้ไม่ใช่พ่อจ๋าลูก ไงลูกอืม กึกกึกเกย กึกเกยกึกเกยกึกเกย อ่ะกึกกึกเกย เก่งน้องเก่งเก่งนะเดี๋ยวแม่อยู่ข้างๆน้องตลอดเลย ไม่ไปไหนเลยอยู่ตลอดเลย อยู่ด้วยกันตลอดเลย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีอะไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเจ็ดโมงเคสแรกเลย หนูตื่นมาหนูก็เจอแม่เลย เนาะไม่เป็นไรนะ ปลอดภัยนะปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองอ้วงตวงด้วยนะ เข้าประตูนี้เลยค่ะ ส่งอ้วนด้วยกันพ่อพ่อแม่รอแป๊บหนึ่งส่งอ้วนขึ้นด้วยกัน เด็กเก่งนะเนี่ยเด็กอึดอึดทะลุสามโลก มีแต่คนเป็นกำลังใจให้หนู เดี๋ยวหนูอะอยากให้หนูอ่านเองว่าทุกคนเป็นพลังใจให้หนู เป็นกำลังใจให้หนู ไม่มีใครจะรังเกียจหนูเลย อืม เสียงพี่นุกดูพี่นุกเลย คนมาส่งต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งกัน หนูลงทางนู้นนะคะ
ตรงนู้นเนาะแท็กซี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงแท็กซี่นู่นเลย เดี๋ยวได้เลี้ยวขวา
โอเค
ถึงตึกเลย
ตรงนี้นะ
ช่องนู้นนะคะ ช่องนู้น
บอกนะ
ค่ะ ช่องได้เลย ค่ะ ช่องนี้เลย
ตรงนี้นะเลี้ยวขวาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จอดซ้ายมือ หนูเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว ไปทีมขอบพระคุณมากนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs>
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ อึ๊บ อึ๊บ อวงตัว